เช็คอินบ่อน้ำร้อนชายแดนใต้ แช่กายพักขาคลายเครียด น้ำพุร้อนเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีน้ำร้อนไหลขึ้นมาจากใต้ดินค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าภายในโลกเนี่ยยังคงมีความร้อนอยู่นะคะ ซึ่งปัจจุบันพบแหล่งน้ำพุร้อนกระจายอยู่ทั่วไปตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง และก็ภาคใต้ค่ะ โดยกรมทรัพยากรธรณีได้มีการวัดอุณหภูมิน้ำร้อนที่ผิวดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย องศาเซลเซียสค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะรู้จักน้ำพุร้อนเนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามหัศจรรย์นะคะ แต่น้ำพุร้อนยังยังสามารถนำมาพัฒนาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆด้วยนะ อย่างเช่นการผลิตกระแสไฟฟ้าด้านอุตสาหกรรม และก็การเกษตรกรรมด้วยค่ะ ซึ่งบ่อน้ำร้อนที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปวันนี้นะคะ เริ่มกันที่บ่อน้ำร้อนเบตงค่ะตำบลตะเนาะแบเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา สถานที่พักผ่อนเชิงสุขภาพ บ่อน้ำร้อนธรรมชาติที่นี่มีขนาดใหญ่ค่ะ เต็มไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่จะช่วยในเรื่องของการบำบัดโรคนะคะ อย่างเช่นโรคเหน็บชา โรคผิวหนัง และยังช่วยเรื่องของคลายความปวดเมื่อยด้วยนะคะ โดยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศา ประกอบไปด้วยบ่อน้ำร้อนบ่อใหญ่ บ่อแช่น้ำร้อนใหม่ อาคารธาราบำบัด และที่พักค่ะ รวมถึงบริเวณของน้ำเดือดที่สามารถต้มไข่ไก่ได้จนสุกนะคะ ภายใน เจ็ด นาทีด้วย รอบๆบ่อน้ำร้อนก็ยังมีสวนสาธารณะให้เดินเล่นพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ วิวสวยเลยทีเดียวค่ะ ตามมาด้วยบ่อน้ำร้อนนากอนะคะ หรือชุมชนท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนนากอตำบลอัยเวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ที่นี่เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติที่พุ่งออกมาจากใต้พื้นดินนะคะ ไหลมารวมกันอยู่ในบ่อ ที่นี่เนี่ยมีทั้งบ่อน้ำร้อนและบ่อน้ำเย็นค่ะ เอาไว้แช่สลับกันเพื่อแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้นะคะ และช่วยบรรเทาอาการโรคออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะ ไปกันต่อที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ ไปที่แรกพามาสัมผัสที่บ่อน้ำร้อนธารน้ำเย็นบ้านควนหมากตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ บ่อน้ำร้อนที่นี่อยู่ท่ามกลางสวนยางพารานะ เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ น้ำไม่ร้อนเกินไป อาบน้ำแช่เท้าผ่อนคลายความเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ส่งท้ายกันที่บ่อน้ำร้อนเขาแดงค่ะ อยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านถ้ำตลอดตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะ บ่อน้ำร้อนเขาแดงเป็นทางน้ำร้อนที่พุ่งมาจากใต้ดินค่ะ เป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดจากธรรมชาติ มีความร้อนประมาณ สี่สิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ สามารถลวกไข่สุกได้ภายใน ยี่สิบ นาทีนะคะ และในน้ำร้อนเนี่ยมีกำมะถันที่สามารถรักษาโรคผิวหนังได้ ปัจจุบันเนี่ยถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม มีที่พักและอาหารให้บริการด้วยล่ะค่ะ เที่ยวชายแดนใต้ไม่ไปไม่รู้ ลองมาดูยังมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและสวยงามอีกมากมายค่ะ หากคุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ ฝากให้กำลังใจกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ของเราด้วยนะคะ